ต่อจากรอบที่แล้วนะ เนี่ย อันนี้หลังจากที่เรา ได้ทำการฉีดพ่นแล้วนะครับเขาจะฉีด ใบ เห็นไหม ฉีดได้หมดเลยทั้งสวนเลย นี้ช่วงนี้จะเป็นเนี่ยฝนตกเห็นไหมมืดทึมเลย ผมก็ ฉีดทั้งฝนอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นข้อดีคือหนึ่งฝนจะได้ชะล้างลงในดิน นี่นะผมฉีด นี่เลยฉีดไปเลยไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก็ลงดิน นี่คือเชื้อ BS ที่เราผสมกันเมื่อตอน EP 1เนาะอันนี้ EP 2เป็นการฉีดพ่น ทางใบ เห็นไหมโดนลูกโดนอะไรหมดเลยโดนดอกโดนอะไร แล้วก็ฉีดพ่นลงดิน เป็นการทำเชื้อให้อยู่ในดินเป็นการให้สเปอร์อยู่ในดินด้วย เพราะว่าเชื้อรามันอยู่ในดินนะ เป็นการรักษาเชื้อราในดิน แล้วก็ทางอากาศ ก็คือพวกใบลำต้นลูกเนาะ อันนี้ก็ทางสวนผมก็ใช้แบบนี้มาประจำใช้มาตลอด การพบอัตราในการพบ การเจอการเกิดของเชื้อ เอนทรโนสจุดด่างดำ ก็ถือว่าน้อย ถ้า 100% ก็คืออยู่ที่ประมาณ90 95ประมาณนี้ครับ ที่ว่าผลดีนะที่ว่าผลไม่ดีก็แค่ 5% ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับเชื้อบาซิลลัสทับทิลิส ก็ฝาก เพื่อนๆ ถึงไม่ซื้อกับผมก็ไม่เป็นไรครับผมแค่เอามาเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เกษตรกรคนปลูกฝรั่งของเรา จะได้ เดินกันถูกทางแต่ถ้าใครมีเคมีหรือใช้เคมีอยู่แล้วก็ ขอให้ผ่านก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมเน้นอินทรีย์นะ ทางสวนผมจะเน้นอินทรีย์นะครับตัดแต่งเชื้อโล่งเลย แต่ช่วงนี้ฝนตกมืดมาก <laughs> ก็ดูนะครับเนี่ยครับเนี่ยฉีดพ่นใบ ใต้ใบหน้าใบเนี่ยนะ ลำต้น นะครับฉีดแบบนี้ไปเลยไม่ต้องไปหวงนะผมก็ไม่หวง เพราะว่ามันเป็นเชื้อแข็งแรงเชื้อดีนะ พอลงดินปุ๊บ เนี่ยผมฉีดลงดินอัดลงดิน พออัดลงดินปุ๊บ อัตราที่ฝนตกและชาล้างลงไปปุ๊บมันก็ดูดซึมเข้าไปในดินนะครับ มันจะไม่พาไปที่อื่น นี่เป็นการอัดเชื้อในดินนะ แล้วก็อัด ลำต้นใบ ของผมก็ใช้แบบนี้มา ถือว่าโอเคเลยครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆที่ทำ แนวอินทรีย์นะครับ ก็ลองดูนะครับมืดๆหน่อย สวัสดีครับ